ครับสวัสดีครับ มาดูทีเด็ดของวันนี้นะ กับสวิโก้ ย่อโครงทำชุดสี แบบเป็นแบนสไตล์ร้านเคคัลเลอร์นะ ดูดูครับ ตามนี้เลยที่เห็นเลยจัดทรงจัดสภาพทั้งคัน ตอนมาคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วทีหนึ่ง แต่วันนี้คือตอนกลับจะกลับแล้ว จะส่งลูกค้าแล้ว สวยไม่สวยดูเอาเลย สไตล์แบบนี้ผมว่ายังไงก็ดูดี เนี่ยครับ ถังย่อ คุมคุมโครง โครงย่อ แล้วก็ เอาท้ายลง ใส่โครงหน้ากากถักสแตนเลสทรงใหม่เอาย่อหน้ากากลง ใส่ขา spacer ต่อเรียบร้อย ออกมาทรงนี้เลยครับ ประมาณนี้เลย ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้ส่งมาทำนะครับ อ่า วิทย์ลองดูลองดู ครับ โอเคครับ เตรียมกลับบ้านได้